โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี วิชาสังคมมาแล้วจ้า วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยคุณครูกัญชยาบัญชรบุญ เรื่องความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ตัวชี้วัดอธิบายความสัมพันธ์ในครอบครัวและชุมชน จุดประสงค์การเรียนรู้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ช่วยเหลือกิจกรรมชุมชน และดูแลรักษาชุมชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher โบในวิชาสังคมศึกษาค่ะ
หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะเด็กๆได้ทำใบงานเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะที่ตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปแล้วนะคะ
วันนี้ Teacher ก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้น เราก็ต้องมาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่แบบฝึกหัด วันนี้ Teacher มี Teacher อาสาสมัครนั่นก็คือ Teacher เหมียวอีกเช่นเคยค่ะ จะพาเด็กๆนะคะไปสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั่นเองค่ะ
สงสัย Teacher เหมียวจะพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เราก็จะมาทบทวนกันนะคะ ชุมชนหมายถึงบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มีกฎ มีระเบียบในการอยู่ร่วมกันค่ะ ต่อมาการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของชุมชน แต่ละชุมชนนั้นจะมีกฎระเบียบเพื่อทำให้การอยู่ร่วมกันเกิดความสงบสุขเรียบร้อยและไม่วุ่นวายนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูการปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการใช้รถใช้ถนน เราเป็นคนข้ามถนนเราก็ควรจะข้ามที่ทางม้าลายหรือสะพานลอย ส่วนผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็ควรที่จะสวมหมวกนิรภัย ส่วนคนที่ขับรถยนต์ก็ควรปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ เราจะมาดูการปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน แต่ละชุมชนเนี่ยจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละชุมชน ที่อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ทั้งนี้เราก็ควรจะรักษาเอาไว้นะคะ ดูจากตัวอย่างพิธีไหว้ครูเป็นพิธีกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของคุณครูนั่นเองค่ะ Teacher มีตัวอย่างภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เป็นเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี อีกรูปเป็นการอุดหนุนสินค้าในชุมชนค่ะ ต่อมาเราจะร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน หรือร่วมกันทำประโยชน์เพื่อพัฒนาชุมชน ต่อมาเป็นการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับความเดือดร้อน และเรายังดูแล มีส่วนร่วมในกิจกรรม ที่จะมีส่วนในชุมชนของเราได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดู การดูแลรักษาสาธารณสมบัติในชุมชนของเรา สาธารณสมบัติในชุมชนของเราคืออะไรนะ ก็คือทรัพย์สินส่วนรวมของประชาชนของเรานั่นเองค่ะ เราคือส่วนหนึ่งของชุมชนแล้วเราก็ควรจะมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดในการดูแลสาธารณสมบัติของชุมชน จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ของตนเองและครอบครัวในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ในวันนี้พี่เหมียวก็ขอส่งต่อหน้าที่ต่อไปในการทำแบบฝึกหัดให้กับ Teacher โบนะคะ พี่เหมียวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ต้องขอขอบคุณ teacher เหมียวอย่างมากเลยนะคะ ที่อาสาพาเด็กๆไปสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนในวันนี้ teacher ก็มั่นใจว่าเด็กๆได้เรียนรู้ทบทวนและสรุปแล้วทำแบบฝึกหัดได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ หยิบหนังสือเปิดไปที่หน้า 34 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันที่หน้า 34 ไปพร้อมๆกับ teacher นะคะ เรามาดูค่ะ ด้านบนสุดเลยข้อ 1.3 อ่านโจทย์พร้อม teacher นะคะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน สอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใด เมื่อเราปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนของเราแล้ว เด็กๆคิดว่า เรามีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะข้อใดนะ ข้อแรกบอกว่ามีความซื่อสัตย์ใช่ไหมนะ ข้อ 2 บอกว่าใฝ่เรียนรู้ ข้อ 3 บอกว่ามีจิตสาธารณะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะเป็นข้อที่ถูกต้องเมื่อเรามีส่วนร่วมทำกิจกรรมในชุมชน ที่ถูกต้องก็คือ มีจิตสาธารณะนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยในข้อ 2 โจทย์บอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเองและสมาชิกในครอบครัวกับชุมชน แล้วตอบคำถามโดยติ๊กเครื่องหมายถูกลงในช่องหน้าข้อความที่เด็กๆคิดว่าถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อ 2.1 กันเลยนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ 2.1 ชุมชนราชวัตรมีตลาดขนาดใหญ่ จึงมีการสร้างทางม้าลาย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการข้ามถนน แต่ยังมีชาวบ้านบางคนไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลาย เพราะไม่อยากเดินย้อนไปมา ข้อ 1 ถามว่าการกระทำของชาวบ้านในชุมชนราชวัตรจะทำให้เกิดผลอย่างไร ช่องแรกบอกว่าอาจเกิดอุบัติเหตุถูกรถชน อีกช่องหนึ่งบอกว่าเกิดความรวดเร็ว เด็กๆคิดว่าการที่เราไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลายเนี่ยจะก่อให้เกิดผลอย่างไรกับตัวเราคะที่ถูกต้องก็คืออาจเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าทางม้าลายในการข้ามถนนค่ะ ดูข้อ 2 กันต่อค่ะ ชาวบ้านในชุมชนราชวัตรควรปฏิบัติอย่างไรคะ จากเหตุการณ์ที่อ่านมาข้างต้น ช่องแรกบอกว่าก็ต้องดูรถก่อนข้ามถนน หรือว่าอีกช่องบอกว่า ไปข้ามให้ตรงทางม้าลาย ข้อไหนดีนะที่เราจะเลือกตอบ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้ามถนนให้ตรงทางม้าลายนั่นเองค่ะ ต่อให้เด็กๆนะคะจะดูรถก่อนข้ามถนนแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นที่ถูกต้องคือเราควรจะเสียเวลาและเดินไปข้ามทางม้าลายนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ 2.2 ค่ะ เหตุการณ์สมมุติบอกว่า เนตรดาวและครอบครัว ชวนชาวบ้านไปช่วยกันทำความสะอาดสวนสาธารณะเป็นประจำ ข้อ 1 ถามว่าการกระทำของเนตรดาวและครอบครัวทำให้เกิดผลอย่างไรคะ ข้อ 1 ช่องแรกบอกว่าสวนสาธารณะสะอาด อีกช่องหนึ่งบอกว่าชาวบ้านเคารพนับถือ เมื่อเราชวนชาวบ้านไปทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นผลที่ตามมานั่นก็คือต้องเกิดความ สะอาดในสวนสาธารณะช่องที่ 1 นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อ 2 ค่ะ ถ้าเนตรดาว ครอบครัวและชาวบ้านไม่ช่วยทำความสะอาดในที่สาธารณะเลยจะเกิดผลอย่างไรคะ ช่องแรกบอกว่า โอ๊ยไม่ทำเลย ก็ต้องเกิดความสวยงามสิ ใช่ไหมนะ อีกช่องหนึ่งบอกว่า ถ้าไม่ทำเลยมันก็ต้องสกปรกและเสื่อมโทรมสิ ข้อไหนคะ เด็กๆคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ที่ถูกต้องนั่นก็คือ ถ้าเราไม่ช่วยกันทำความสะอาด สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ ความสกปรกและเสื่อมโทรมนั่นเองนะคะ และให้เด็กๆนะคะ ดูหน้า 35 ต่อนะคะ หน้า 35 ในวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆทำเป็นการบ้านค่ะ ง่ายๆ แล้วสำหรับข้อ 3 บอกว่านักเรียนวาดภาพระบายสี การปฏิบัติตนที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนมา 1 ภาพค่ะ พร้อมตั้งชื่อเรื่อง แล้วตอบคำถามด้วยนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสี พร้อมตอบคำถาม 2 ข้อว่าเด็กๆจะตั้งชื่อภาพว่าอะไร ข้อ 3.2 ถามว่าการปฏิบัติตามภาพจะส่งผลอย่างไรต่อชุมชน ในส่วนของเด็กๆบางห้องนะคะที่ได้ทำแบบฝึกหัด 2 หน้านี้ไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าได้เรียนกับ teacher ในต้นสัปดาห์ก่อนที่จะปิดโควิดไปนะคะ ก็ขอให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วส่งเข้ามาเป็นการบ้านได้เลยนะคะสำหรับเด็กๆห้องไหนนะคะที่ยังไม่ได้ทำก็ขอให้เด็กทำแล้วถ่ายรูปส่งมานะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะไปเรียนพร้อมๆกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ teacher ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ